เนี่ยเอากล้องมาให้
มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน มาใส่บาตรให้หลวงตา หลวงตาบุญชื่นเฮานี่ล่ะ พาลูกพาหลานมาฝนกะตก ใส่แล้วแล้ว ซุมเพิ่นบ่ทันได้ใส่กะเบิ่งแหน่ ฝนตก ห้ามฝนแฮงแฮงพี่น้องพุ้นน่ะ ปู่กะย่างอยู่ซั่นล่ะ ฝนตกกะเลย คนกะหลายคักหลายแน่ ระเบียบเรียบร้อย นั่งระเบียบเรียบร้อย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย คนหลายคักหลายแน่ โอ้ ฝนกะแฮง เปียกเบิด ผู้ถ้าใส่บาตรกะเลย ปู่กะเปียกเบิด ปู่กะบ่อยู่ ถวายน้ำถวายนมปู่แล้วกะสิกลับบ้านก่อนเด้อบาด คนน่ะหลายหลายคนกะเลย อย่าลืมติดตามช่องอิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้องเด้อ